คนเราจนกายได้แต่อย่าจนใจนะถ้าจนใจแล้วมันจะจนไปหมดถ้าใจเรารวยแม้ร่างกายมันจะยากจนมันก็เป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่บางคนแม้จะรวยทรัพย์มากแต่ถ้าใจแสนจนมันก็เป็นเศรษฐียาจกดีๆนี่เองหลายคน ที่มีชีวิตแบบหาเช้ากินข้าแม้เขาจะไม่ร่ำรวยอะไรแต่เวลาเห็นคนขอทานเห็นหมาแมวจรจัดที่กำลังอดอยากเขาก็สละเงินส่วนตัวที่มีน้อยนิดซื้อข้าวให้ขอทานซื้ออาหารให้หมาแมวที่กำลังอดอยากเหล่านั้นได้บางคนแม้จะรวยทรัพย์มาก แต่พอเจอขอทานมาขอเงินแม้แต่เงินบาทเดียวเขาก็ยังสละให้ไม่ได้แถมไปตำหนิติเตียนเขาอีกคนรวยจริงเขาไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีหรอกเขาวัดกันที่กําลังใจต่างหากละ่ะคนรวยทรัพย์แต่ใจจนจนระวังจะได้เป็นแค่เศรษฐีในเมืองคนแต่จะเป็นคนจนในเมืองผีนะ